สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ FC นะครับทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มารับชมเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับก็ สำหรับคอมเมนต์นะครับผมก็จะพยายามนะครับก็ไล่ตอบทุกคลิปนะครับก็ผมลงวันหนึ่งเนาะก็มีแนวทางฮานอยแนวทางของรัฐบาลลาวนะครับก็อาจจะ คลิปเยอะก็อาจจะตอบช้าบ้างนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวเรามาดูผลของงวดวันที่16ก่อนนะครับ งวดของวันที่16นี้ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องสปป.ลาวด้วยเนาะแล้วก็สายวิ่งสายรูดในเลขชุด4ตัวนะครับ ก็ในงวดที่แล้วนะครับผลนะครับ ผลออก66 76 12นะครับผมเนาะก็สายวิ่งสายรูดนี้นะครับก็ มาทั้ง66แล้วก็67 76นะครับผมส่วนเด่น2นี้มาเข้าในเลขบนนะครับ แต่ถ้า พี่น้องถ้าเป็น162นะก็ยังจะมาโดน62เน้นๆแต่ว่าก็จะไม่โดน67นะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับที่เอา ตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม ก็ถือว่าตัวเน้นผมนี่ก็มาอยู่นะครับ อุตส่าห์ชอบ62นะครับ2มาอยู่ตรงนี้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับ แนวทางในงวดนี้ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ รับชมแล้วตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางตัวเด่นนะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ7นะครับผมแล้วก็9นะครับ สายวิ่งสายรูดนี้ผมให้ไปที่7นะครับถามว่าชอบพอๆกันไหม7กับ9นี้ผมชอบพอๆกันเลยนะครับ9ก็คือว่าเด่น7ก็เด่นนะครับ สำหรับ สายวิ่งรูดนะครับจับคู่นะครับก็จะมี70 71 72 73 74 75 76 77 78 แล้วก็ 79 นะครับพี่ๆส่วนในหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยนี่ผมให้ไปที่นะครับ เดี๋ยวนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่2นะครับหลักร้อยผมให้ไปที่2นะครับ ก็จะเป็น279นะครับพี่ๆ279นะครับ279แล้วก็270นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ279กับ270นะครับสำหรับเลขเด่น3ตัวนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้4คู่นะครับพี่ๆหลักๆก็จะมี70 72 79นะครับ72 79 72 79แล้วก็78นะครับพี่ๆนี่ครับ70 72 78 79นะครับ ส่วน3ตัวที่ผมชอบนะครับ ผมให้ไปที่279นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับก็ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมรับชมตัวเลขนะครับถูกใจแล้วค่อยตามนะครับไม่ถูกใจไม่ต้องตามนะครับพี่ๆนะครับแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับเข้ามา2งวดติดแล้วงวดนี้ก็อาจจะหลุดหรือว่าอาจจะไปต่อนะครับก็ รอรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ FC นะครับทุกๆคนนะครับขอให้มี โชคลาภนะครับผมในแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่18นะครับเดือน2 2565นะครับถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมสูตรที่2นะครับสูตร2เม็ดนะครับหรือว่าในโค้งสุดท้ายทีเดียวเลยก็ได้นะครับก็ผมจะลงใน2สูตรสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตร2เม็ดนะครับแล้วก็ในโค้งสุดท้ายก็รวบรวมนะครับรวบรวม2สูตรนะครับมาไว้ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ